คุณแม่ก็ยังเชื่อมั่นในตำรวจนะคะ
คดีนี้ผมเรียนว่ายังไม่จบง่ายๆจะยาวเหมือนอะไรเหมือนหวยสามสิบล้านจะยาวเหมือนอะไรจะยาวเหมือนคดีลุงพล ยาวมากไหมมากพอสมควรสุดท้ายปลายทาง มันจะเป็นคดีฆาตกรรม หรือเป็นเพียงคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องอยู่ที่ฝีมือเจ้าที่ตำรวจส่วน ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าคดีนี้ถ้าไม่เป็นคดีฆาตกรรม จะกระทบกระเทือนตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะฮะคือพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผมเรียนว่าถึงแม้ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะฮะงานนี้ก็ไม่กระทบตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้นะฮะสวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับรับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นนะสิ่งที่ประชาชนจับตามองการเรื่องของคดีแตงโม นะฮะซึ่งมีการปล่อยข่าวลือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องในวังลือว่าราชเลขาเข้ามาทำการปกป้องนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะผมจะมาอธิบายในเชิงวิเคราะห์และอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์ให้ทราบว่าความจริงเป็นยังไงกันแน่
คุณแม่ก็ยังเชื่อมั่นในตำรวจนะคะ
หมายความว่าหลังจากที่ฟังคำชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่นิติเวชแล้วคุณแม่มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ผลนิติเวชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีประเด็นไหนติดใจอีกไหมคะ เกี่ยวกับบาดแผล
อืม เดี๋ยวคุณแม่ขอให้ท่านทนายอธิบายให้ฟัง
คุณแม่เคลียร์ไหมคะแม่คุณแม่เคลียร์เคลียร์จากปัญหา
เคลียร์มากมาก เคลียร์มากๆเลย พักผ่อนไม่พอ ขอให้ท่านเดชาเป็นคนพูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ทนายเดชาครับหลังจากที่เราได้ดูได้ฟังผลการชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่นิติเวชและตำรวจแล้วนะคะณเวลานี้เราเคลียร์ข้อสงสัยได้บ้างหรือยังคะ
ครับแยกออกเป็นสามส่วนนะฮะส่วนแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอนิติเวชตำรวจ นะทุกข้อสงสัยที่คุณแม่ถามเนี่ยหมอนิติเวชตำรวจเนี่ยก็ได้ตอบคำถามทุกคำถาม นะครับนะอะไรต่างๆนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่อะไรถูกตีหัวใช่ไหม นะนะแล้วก็ตา
ฟัน ฟันเหรอ
ฟันหลอฟันหักนะ
อ่า
นะครับนะ
ค่ะ
บาดแผลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ เราก็ได้ดูได้อะไรต่างๆแล้วก็ไม่ไม่พบว่ามีการฟันหัก ตามที่เป็น ข่าวทางโซเชียลก็ไม่พบฟันก็ปกตินะ
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายต่างๆเนี่ย ไม่มีนะครับนะอันนี้ก็คือหลักๆนะ เท่าที่เราจะพอพูดได้นะครับในส่วนในส่วนของหมอ ส่วนของการสืบสวนเนี่ยนะวันนี้ก็มีทั้งผู้บัญชาการโฆษกตำรวจนะผู้การสืบภาคหนึ่ง แล้วก็ คณะตำรวจอีกประมาณเท่าที่จำได้ประมาณสิบหกคนเนี่ย ก็ก็อธิบายว่าได้ทำการสืบสวนไปแล้วเนี่ยพยานน่าจะประมาณเกือบร้อยปากแล้วเก้าสิบห้าปากเนี่ย นะครับ กล้องวงจรปิดนี่ก็มากมายเยอะแยะมากมายนะจัดเป็นกลุ่มนะครับนะฮะ แล้วก็คลิปต่างๆทางโซเชียล น่าจะเป็นร้อยมาเกือบเกือบสองร้อยคลิปอะไรต่างๆนี่ก็เอาไปวิเคราะห์ไปอะไรหมด นะครับการสืบสวนแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังทำการสืบสวนอยู่นะครับ นะนะครับยังกำลังสืบสวนอยู่นะในส่วนของงานด้านการสอบสวนได้คุยกับพนักงานสอบสวนแล้ว ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ ทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญ นะแล้วก็ทุกวันนี้ยังรอผลพอถอ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณอีกสิบเก้ารายการนะครับที่จะมาประกอบสำนวนก็คือสรุปตอนนี้ง่ายๆ ตำรวจยังไม่มีการสรุปคดีนะครับว่า ข้อหาอะไรๆต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะ ก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราฟังแล้วตำรวจก็ชี้แจงหมดแล้ว นะไม่มีอะไรที่เป็นความลับที่เขายังไม่ได้แจ้งให้เรา หลักๆประมาณนี้ครับนะครับ นะแล้วก็ตำรวจบอกว่า รอผลต่างๆรอคำให้การรอกล้องรอผลพิสูจน์พอถอต่างๆถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงใครบนเรือก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงนะนะครับ หลักๆประมาณนี้ครับ
อันนี้เป็นภาพตอนกลางวันอ่าตอนนี้เวลาสี่โมงนะครับขออนุญาตเอาภาพจากข่าวสดมาดูกันนะนะครับน้องแตงโมยังอยู่บนเรือมาดูกันตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่เขามาเติมน้ำมันจอดเทียบท่ามาดูกันนะครับขอให้จับตาดูที่แก้วไวน์และขวดไวน์มาดูครับครับอ่ะคนนี้คือจ๊อบมาดูคนในเรือนะครับอ่ะหัวเรือนี่คือโรเบิร์ตถูกไหม
อ่ะ อ่าโรเบิร์ต
หัวเรือเนี่ยที่ยืนอยู่ในโรเบิร์ตส่วนคนใส่แว่นดำตรงนี้คือปอเรามาดูพฤติกรรมของคนบนเรือกันนะครับอ่าหลังจากนั้นคุณปอ
ปอ เดินไปหยิบ
คุณปอเดินไปหยิบอะไรจากอ่านี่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 คุณปอเดินไปหยิบหลักฐานอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแชมเปญยื่นส่งให้จ๊อบให้จ๊อบเปิดอ่าแต่ตัวเองเอามาเปิดอ่า
อ่านี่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  เปิด ยื่นแล้วก็เอามากลับมาเปิดเท
เอ้า
อ่านี่เป็นคนลินละ
นี่นะมาแล้ว
ลินลิน
ปอเป็นคนลินไวน์เองแก้วแรกดูนะฮะ
แก้วแรก
ยื่นไปให้โรเบิร์ต
ให้โรเบิร์ต
โรเบิร์ต
แก้วสองมาแล้วนี่นี่
หยิบแก้วสองมาแล้วนี่แก้วสองนะหยิบมา
กินเองกินเองกินเอง
กินเองอ่ากินเองนะครับมีสองแก้วแล้วนะครับคุณปอปอเนี่ยเขาก้มก้มนะครับไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา
แก้วแก้วแก้ว
แก้วจ๊อบลิน
คนลิน
จ๊อบลินเองสามแก้วแล้วนะครับนะครับยื่นให้น้องแตงโมนะครับมาโอเคสามแก้วแล้วนะครับสี่แก้ว
อ่าแก้วที่สี่
แก้วที่สี่นะฮะแก้วที่สี่นะฮะยื่นให้กระติก
กระติก
หาแก้วเปล่าหาแก้วหรือเปล่าครับ
อ่าลินแล้วนะ
ลินแล้วนะโอเค
อาลีนาแก้วแก้วแก้วที่ห้าแก้วที่ห้า
โอเคตอนนี้มีห้าแก้วแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
ขาดแซนคนเดียวที่ยังไม่ไม่ปรากฏตัวแต่ที่แน่ๆคือมีหนึ่งขวดแชมเปญ
อืม
และก็มีห้าแก้ว
อืม
แต่ ตอนหลังที่ที่เอาเรือมาชันสูตร
มามาตรวจอีกรอบอ่ะ
มีแค่แก้วเดียว
อ่า
อ่าเริ่มมีการดื่มมาแล้วทุกคนเริ่มมีการดื่มแล้วนะฮะส่วนฝั่งผู้หญิงก็ถ่ายรูปกันไปผู้ชายไปนั่งกินหลังเรือก็คือปอคุณคิดว่าทั้งหมดอ่ะกินกันขวดเดียวไหม
ไม่มีทาง
คุณดูนะความรู้สึกผมเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าทั้งสามคนไม่ดูเป็นเพื่อนมาสังสรรค์เลยอ่าชนชนชนเนี่ยช็อตเนี้ยไม่เหมือน ทำไมผมไม่รู้สึกเหมือนเพื่อนกันชนกัน
อืม
ถ้าเป็นเพื่อนเฮ้ย body language เฮ้ยไงวะพวกมึงเธอมีการมีการเทเทเพิ่มนะฮะ เพราะว่า speed เนี้ยนะครับขวดหนึ่งแป๊บเดียวหมดๆอ่าจริงๆนะถ้า
ใช่แป๊บเดียวหมดจริง
speed นี้นะพวกเราดื่มเหล้ากันเรารู้เรารู้นะเหมือนใกล้เข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่เริ่มขยับ
เนี่ย อ่าใกล้เข้าไปเรื่อยๆเหมือนการมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันมันมันใกล้เข้าไปเรื่อยๆพี่ว่าสองคนเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นหลักฐานได้ด้วย
ใช่เป็นพยาน
ใช่ป่ะ
เป็นพยานแบบไอ้นี่ชั้นสำคัญเลย
สองคนเนี้ยน่าจะเห็นอะไรบางอย่างน่าจะหยิบสองคนเนี้ยไปไปให้การอ่าโรเบิร์ตนะครับที่อยู่ตรงกลางอ่าคุยกับคุยกับสาวๆนะครับคุยกับสาวๆด้านในนะเห็นไหมเมื่อกี้อยู่หน้าเรือนะครับ ขยับมาเรื่อยๆอ่าจนอยู่ใกล้คุณแตงโมถูกไหม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะฮะอ่า
เติมเสร็จเรียบร้อย
โอเคเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับออกเรือแล้วโอเคแล้วนี่คือออกเรือแล้วนะ
นี่นะนี่นะ ปึ๊บ นี่นะนี่นะ ปึ๊บ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นคุณเต้ตกบันไดเดี๋ยวตกบันได
เอาค่ะคำถามเดียว คุณเต้มาพูดอะไรด้วยครับพี่
อย่างพี่เต้
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ
พี่เต้คุยอะไรกันคะ
เมื่อกี้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเขาคุยปกติมีพยานแวดล้อมเต็มเลย
ใช่ค่ะเป็นเป็นการเคลียร์ใจกันไหมคะพี่กติขา
ไม่ถามแต่ว่าถามเฉยๆก็ก็ติก็บอกว่าพี่เต้อย่าชี้หัวหนูเดี๋ยวเป็นข่าว
ท่าทางมีการชี้หน้า อ๋อ
ไม่เป็นเลย
ปกติพูดกันแบบนี้ปกติพูดกันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะ
เห็นเห็นว่าสนิทกันด้วยใช่ไหมคะ
ขอเดินเดี๋ยวนะ
ขอบคุณนะคะโอเคผมหลีกให้ผมหลีกให้
ว่า มันมีความแปลกๆตั้งแต่เริ่มต้นซึ่ง วิถีนี้ไม่ใช่วิถีที่จะทำให้เกิดความกระจ่างหรือความจริง นั่นก็คือการไม่เก็บหลักฐานของคนทั้งห้าและเรือทันที ทันทีค่ะต้องทันที แล้วก็เรือเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซึ่งขัดหลักนิติวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า chain of custody ค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องศพเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่เรื่อง ได้คำตอบจากผลชิ้นเนื้อก็ช่วยไปเยอะแล้วค่ะ ที่เหลือก็คือแค่ว่าโดนอะไร ใช่ไหมคะเพราะว่าคุณหมอเขาก็ตอบมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะค่ะเพียง สุดท้ายก็คงจะมีที่ต้องมาเคลียร์เรื่องเรื่องเรื่องฟันหักไม่หักอะไรประมาณนี้เพราะอาจารย์อาจารย์ไม่ลงในรายละเอียดเพราะเชื่อว่านิติเวชจะต้องตอบสิ่งเหล่านี้ได้หมดคือ การตรวจกระดูก ในบริเวณที่โลวัตถุนั้นมันไปโดนเนี่ยค่ะ นะคะสามารถนำเอาท่อนกระดูกนั้นเนี่ยไปตรวจด้วยกล้อง Scanning Electron Microscope ซึ่งตัวนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มี
ว่าวันนี้ค่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่เราทำร่วมกันได้เพื่อแตงโมเพื่อให้การเสียชีวิตของแตงโมอะค่ะไม่ใช่เป็นการเสียชีวิตเปล่าๆฟรีๆเคยดูคลิปสัมภาษณ์แตงโมคลิปหนึ่งนะคะเขาเล่าว่าตอนที่เขารถคว่ำเนี่ยแล้วเขาก็ปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วอะแล้วเขาก็คิดถึงพระเจ้าอะค่ะว่าถ้าวันนี้เขารอดไปได้อะแสดงว่าพระเจ้าอยากให้โมมีชีวิตอยู่ เพื่อให้ชีวิตของโมอะเป็นประโยชน์กับผู้คน ตั้งแต่มีข่าวแตงโมเกิดขึ้นนะคะ เอิ้นพบว่าเอิ้นอะใช้ชีวิตระวังมากขึ้นนะคะเอิ้นเพิ่งกลับจากไปทำงานต่างจังหวัดนะวันนี้เอิ้นก็คาดเบลต์อย่างระมัดระวัง วันนี้ค่ะเราทุกคนน่ะสามารถทำให้การเสียชีวิตของโมอะเป็นประโยชน์กับเราทุกคนได้นะคะจากการที่เราประมาทน้อยลง ถ้าต้องขึ้นเรือก็อย่าละเลยในการใส่ชูชีพขับรถก็ระวังเรื่องของการดู Google Map การมองซ้ายมองขวาระวังรถคันอื่นด้วยอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถระวังในชีวิตจากบทเรียนของโมนะคะก็คือการเลือกคบคนและการเลือกคบเพื่อนนะคะ วันนี้เพื่อนที่เราคบคนรอบตัวที่เราอยู่ด้วยเนี่ย เป็นคนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเจริญขึ้นหรือเปล่า เราใช้ชีวิตโมเป็นบทเรียนนะคะว่าต่อไปนี้เราขับรถเราจะระวังจะคิดถึงคันอื่นคิดถึงคนอื่นจะขึ้นเรือเราจะใส่ชูชีพเสมอ และการคบเพื่อนเราจะระมัดระวังการเลือกคบคน
ปกติก็ไม่ค่อยโกรธใครนะคะ แต่ว่าคดีแตงโมเนี่ย เอ่อ เพิ่งคุยกับเพื่อนที่เป็นหมอมา ที่ได้เห็นศพเนาะ ก็ชัดเจนแล้วว่า ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอน ฝากข้อความนี้นะคะ ไปถึงผู้ที่มีส่วนร่วมในการบิดเบือนสาเหตุการเสียชีวิต ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนลงมือทำนะคะ คนที่เห็นเหตุการณ์ เส้นสายตำรวจต่างๆนะคะ ที่มีอำนาจในการบิดเบือน วันนี้คุณอาจจะรอดนะคะ ไม่ต้องติดคุก เพราะว่าคุณมีอำนาจ คุณมีบารมี แต่พวกคุณหลายๆคนค่ะ มีลูกสาว หลังจากนี้ค่ะ พวกคุณจะหวาดระแวงเพื่อนของลูกสาวคุณ คุณจะหวาดระแวงผู้ชายทุกคนที่มาเป็นเพื่อนกับลูกสาวคุณค่ะ เพราะคุณกลัวลูกสาวคุณอ่ะ จะโดนลวงไปทำเรื่องไม่ดี ลวงไปทำร้ายอะค่ะ เหมือนที่คุณทำกับคนอื่น
เป็นกำลังใจให้นะขอกอดที ครับ
ชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่ ทางเดินเพื่อทดสอบสู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเอง ตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงณที่ใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน
ในเชิงปรากฏการณ์นะมีการไปปล่อยข้อความนะไปทำคลิปวิดีโอบนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TikTok ไปโจมตีราชเลขาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะฮะโจมตี ลักษณะว่าเข้าไปเกี่ยวข้องคดีแตงโมก่อนหน้านั้นเขาพยายามทำทุกอย่างผมไปไล่ดูแล้วโหเต็มมากนะครับท่านนี้ก็เป็น ราชเลขาในสำนักพระราชวังนะครับไม่ได้มีการเคลื่อนไหวไม่เคยออกมาให้ข่าวอะไรแต่ปรากฏว่าไปดังใน TikTok นะครับซึ่งเรื่องนี้พอมีข่าวแตงโมขึ้นมาก็ปรากฏว่าไปดังใน TikTok อีกมีการทำคลิปข้อความกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีนะครับสารพัดกล่าวหาว่าผู้ใหญ่ที่รออยู่กับแตงที่จะจะไปส่งแตงโมและแตงโมไม่ไปเนี่ย นะก็คือราชเลขานั่นเองนะครับซึ่งมีการปล่อยข่าวลักษณะเช่นนี้เต็ม แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TikTok นะครับส่วนการเคลื่อนไหว นะครับในเรื่องคดี นะครับปรากฏว่าแม่แตงโมก็ขอให้มีการผ่าชันสูตรพลิกศพหมอนะครับก็ยืนยันว่าศพของแตงโมเนี่ย นะฮะ มันไม่ใช่เป็นรอยใบพัดเรือนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติในขณะที่สถาบันนิติเวช นะครับของตำรวจก็มีการเชิญแม่แตงโมนะเชิญทนายความนะเข้าพบ หมอพรทิพย์ก็บอกว่าจะไปทำการสังเกตการณ์ในขณะที่กรรมาธิการนะครับสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาก็จะมีการสืบสวนเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนในขณะที่กระทรวงยุติธรรมนะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิสูจน์เรื่องของนิติเวชนะครับบอกว่าก็จะให้จบภายในหนึ่งเดือนพลเอกเสรีเตมียเวท นะครับก็เป็นประธานกรรมาธิการนะฮะด้านกฎหมายนะก็บอกว่าจะดำเนินการ เรื่องของแตงโมนะสอบสวนเรื่องของแตงโมหากมีการมาร้องเรียนต่อกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร นะครับในขณะเต้มงคลกิจสสเต้ก็ปรากฏว่ายืนยันจะเดินหน้าตรวจสอบคดีแตงโมเพราะมีการถ่ายภาพและก็ไปติดภาพแปลกๆที่เกิดขึ้นแล้วก็จะประสาน เพื่อนที่อยู่นาซา เพื่อขอภาพดาวเทียมขณะที่ทำการเกิดเหตุในคดีแตงโมถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนก็ตามนะครับนี่คือความคืบหน้าซึ่งจนถึงขณะนี้ก็มีทนายรณรงค์ก็ไป ร้อง นะครับต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับให้ขอให้ดำเนินการดำเนินการเรื่องนี้เข้าสู่ ดี เอส ไอ ก่อนหน้านี้พี่นกเขาทนายนกเขาก็ไปยื่นนะครับ ให้นายกรัฐมนตรีนะครับลากเรื่องนี้ไปอยู่ที่ ดี เอส ไอ เพื่อทำการสอบสวนและนำเป็นคดีพิเศษเพื่อเชื่อว่าเขาเชื่อว่ามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นและในช่วงนี้คลิปต่างๆก็ทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ในเชิงงานสังเคราะห์อธิบายคนละส่วนนะครับข่าวลือที่เกิดขึ้นในระยะแรกนะครับที่มีการกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องในวังราชเลขาพยายามจะเรียกให้ไปพบแตงโมไม่ไปเลยกระโดด ลงเรืออะไรต่างๆนะที่ปล่อยข่าวลือใน TikTok ไม่เป็นความจริง ไม่มีใครเรียกไปพบไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเรียกไปพบเรียกไปหาไปเจอแตงโม ไม่มีความจำเป็นนะแต่ละท่านเนี่ยก็อายุ เยอะละ <laughs> ไม่มีความจำเป็นอะไรทั้งนั้น นะครับส่วนที่มีการไปขอความช่วยเหลือ มีไหมมีเกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับก็ไปขอความช่วยเหลือคนนั้นไปขอความช่วยเหลือคนนี้ นะครับแต่การขอความช่วยเหลือดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชเลขาแต่อย่างใดนะต้องอธิบายหุ้นส่วนไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชเลขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับในวงในวังเลยเป็นข่าวลือของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่เจตนา ใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญนี่คือหลักจบไปก่อนเรื่องที่หนึ่งนะครับอธิบายหุ้นส่วนให้ทราบไม่ไปเชื่อข่าวลืออันนี้คือข่าวจริงนะครับต่อไป เรื่องของคดีแตงโม โกโซบิ๊ก ไปกันใหญ่ นะครับตอนนี้ลามปามแล้วคดีนี้ไม่จบง่ายๆอย่างที่ผมเรียนนะครับ ตอนนี้เรื่องของคดีไปถึงไหนแล้วไปเรื่องของแจ้งข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายนะเรื่องของไม่มีใบอนุญาตขับขี่เรือเรื่องของใบอนุญาตเรือขาดอายุอันเนี้ยตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยประกันตัวมาเรียบร้อย แต่ คลิปวิดีโอต่างๆยังคงหลุดมาอย่างต่อเนื่อง นะครับเวลาใครไปถามเอ้าคลิปวิดีโอนี้แต่ไม่เคยเห็นมาก่อนคลิปวิดีโอนี้ไม่เคยมาเห็นมาก่อนคนตั้งข้อสังเกตนู่นนี่นั่น ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะคลิปวิดีโอทั้งหมดหกสิบสองคลิปหกสิบสองตัวกล้องหกสิบสองตัวเนี่ย นะครับตำรวจได้เป็นหลักฐานและอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมด นะครับ แต่ถามว่าตอนนี้สอบไปกี่ปากแล้วรับการยืนยันจาก นะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจ นคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะไม่ใช่ภูธรตำรวจนครบาลภาคหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ยืนยันนหนึ่งเนี่ยยืนยันว่า ได้ดำเนินการสอบไปแล้วแปดสิบสองปาก แปดสิบสองปากที่เขาบอกว่าโอ้ยคนในเรือต้องสอบคนที่ไปเห็นเติมน้ำมันต้องสอบละเขาสอบหมดเกลี้ยงละเขาสอบเกลี้ยงละ นะตอนนี้เขาสอบนะฮะคนที่อยู่บนเรือไปกี่รอบแล้ว สอบไปสามรอบแล้วนะฮะ ตอนนี้หลักที่ตำรวจกำลังทำอยู่ผมย้ำอีกครั้งนะ ใช้หลัก New Media นำการ สอบสวน สื่อใหม่มีคลิปใหม่ก็ไปก็สร้างความชอบธรรมเพื่อที่จะให้มีการมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้ สถานการณ์ต่างๆตกไปอยู่ที่ใครตกไปอยู่ที่ตำรวจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าต้องให้เกิดความกระจ่างเรื่องนี้ในทุกประเด็นว่าใครทำอะไรที่ไหนเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับตอนนี้ คดีมีละ นะฮะเรียบร้อย นะส่วนในเรื่องของคดีฆาตกรรม นะตำรวจก็ยังกำลังหาหลักฐานนะไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะนะสิ่งที่ตำรวจทำตอนนี้ปล่อยคลิป นะครับ แล้วก็ให้ประชาชนเห็น เพื่อตำรวจจะได้มีความชอบธรรมในการสอบสวน และสังคมจะได้ตั้งข้อสังเกตเพื่อกดดัน หากมีการกระทำความผิด เกี่ยวข้องกับคดี ฆาตกรรม คนร้ายก็จะถูกกดดันเพื่อที่จะให้การรับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวน จบชั้นพนักงานสอบสวนถ้าสมมุติไม่ได้ ในเรื่องของอธิบายตามหลักข้อกฎหมายถ้าไม่ได้คดีนี้ไม่ถึงคดีฆาตกรรม ญาติพี่น้องสามารถไปร้องในชั้นพนักงานสอบสวนคืออัยการว่าขอแจ้งข้อหาเพิ่มมีหลักฐานเพิ่มได้อีก โอเคชั้นอัยการไม่อัยการไม่แจ้งข้อหาฆาตกรรมเพิ่มเติมไม่ดำเนินการเพิ่มเติมสามารถจะไปต่อได้อีกนะฮะ ก็คือสามารถไปฟ้องศาลโดยตรง นะครับคดีนี้ยังยังไม่จบง่ายๆยังอีกยาวยัง go so big ไปอีกเยอะ ตอนนี้ทนายความนอกจากมีทนายความที่แม่แตงโมตั้งแล้วก็มีทนายเดชาทนายเดชาก็ไปพาพวกทนายความนะฮะที่เป็นข่าวทางสังคมมาช่วยอีกทางหนึ่ง นะฮะคดีแตงโมตอนนี้ก็เลย ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นถามว่ามีใครปกป้องไหมผมย้ำอีกครั้งนะคดีนี้ไม่มีใครปกป้อง ผู้หลักผู้ใหญ่จะมาปกป้องหรือไม่จะใหญ่ขนาดไหนเขาก็ไม่ปกป้อง นะครับเพราะเป็นเรื่องของการกระทำความผิดนะฮะที่เขาสร้างปัญหาขึ้นมาเองเขาก็ต้องแก้ปัญหาขึ้นมาเอง นะครับมันเป็นเรื่องของคนบนเรือนะครับที่เกี่ยวข้องกับดาราคนหนึ่งแฟนคลับนะฮะที่ไม่พอใจคนที่รักแตงโมนะครับเขาก็ต้องการให้เกิดความจริงคดีนี้ผมเรียนว่ายังไม่จบง่ายๆจะยาวเหมือนอะไรเหมือนหวยสามสิบล้านจะยาวเหมือนอะไรจะยาวเหมือนคดีลุงพล ยาวมากไหมมากพอสมควรสุดท้ายปลายทาง มันจะเป็นคดีฆาตกรรม หรือเป็นเพียงคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องอยู่ที่ฝีมือเจ้าที่ตำรวจส่วน ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าคดีนี้ถ้าไม่เป็นคดีฆาตกรรม จะกระทบกระเทือนตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะฮะคือพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผมเรียนว่าถึงแม้ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะฮะงานนี้ก็ไม่กระทบตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมใจให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุ เรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเธอทงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน